นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ตินนังภิกขเว สัมมุขีภาวา สัทโธกุลปุตโต พหุงปุญญังปัสสวะตี ติณ บัดนี้ จะได้วิสัชนาพระธรรมเทศนา ในพหุปุญญกถา พอเป็นเครื่องประคับประคองสลองศรัทธา เพิ่มกุศลปุญญราศีประดับปัญญาบารมี แด่ท่านสาธุชนผู้ใคร่ต่อการฟังศาสนธรรมคำสั่งสอน อาหนึ่งเพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศลในส่วน ที่เป็นธรรมสวนามัย พอสมควรแก่เวลาสืบไป ในเบื้องต้นก็ญาติโยมสาธุชนไม่ต้องประนมมือ วันนี้วัด หนองอุดมบ้านหนองโพได้ ปรารภงานบุญสังฆทาน ซึ่ง ถือได้ว่าเป็นงานบุญประจำปี ที่พวกเราได้มาร่วม กันบำเพ็ญเป็นประจำทุกปี มาทุกปีก็เห็นญาติโยมแน่นวัดทุกปี ทั้งบนศาลาทั้ง ภายนอก ศาลา ถึงแม้ว่า ปีนี้ บรรยากาศจะมืดครึ้มไปด้วยฟ้าด้วยฝน ญาติโยมสาธุชนก็ มีความสนใจใคร่ต่อการบุญการกุศล วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน ปลัดสุรชาติบุญทนแสนทวีสุขได้เดินทางมา เป็นประมุขประธานมาให้กำลังจิตกำลังใจกับญาติโยมสาธุชนผู้ใคร่ต่อบุญต่อกุศล ตอนนี้ต้องขออภัย เสียงอาจจะ ไม่ชัดเจนนะ เพราะว่า เป็นไข้หวัดนะเป็นไข้หวัดมาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะนะ ก็กำลังจะหายนะ ถ้ามันไม่หายเราก็หายเองนะโยมนะโยมเนาะ มันบ่หายเราก็หายเอง มันบ่หายไปจากเฮาเฮาหายไปจากโลก วันนี้มาเห็นญาติโยมมาร่วมบุญกุศลก็เลยได้ขึ้นภาษิตว่าตินนัง ภิกขเว สัมมุขีภาวา สัทโธกุลปุตโต พหุงปุญญังป สวัตติ ซึ่งแปลใจความ ตาม หัวข้อที่ได้ตั้งว่า พหุปุญญกถา แปลว่า กถาว่าด้วย เหตุ ให้บุคคลประสบ กับบุญอย่างมาก วันนี้อาตมาเชื่อว่าญาติโยมสาธุชนที่ได้มาร่วมกันใน การบำเพ็ญบุญมหาสังฆทานที่วัด หนองอุดมแห่งนี้ ย่อมจะประสบ บุญอย่างมาก เพราะ เป็น ผู้ที่ประกอบด้วยเหตุปัจจัยสามประการ